ยังประมาณ4 ไห้ 5 ไห้อะ คนบ่ทันหมด ตัวนี้เกี่ยวตัวเสา บ่เอาพวกนี้ เข้ากันกับบ่อยากงามปีนี้ เพราะว่า แล้วดำหน้ากับพอดี มันแหอันนี้มันแดดเลยบ่งามขนาดบ่งามเลยยังท่วมหัวเลยพี่น้อง เขากำ ก็ ท่วมตัวหัวเลยนี่บ่งาม เขาเจ้าและแห่งตก เด้ไก่ชิมดละเด้ ค่ะกล้องมันสั่นหรือมันบ่แจ้งก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากัน <laughs> เอาให้หมดเด้อ โอ้ถ้าแมงมันค่ะ นี่ ตัวแมงมันอ่ะปิดตีนให้แน่ เฮ้ย จีโคตรมันเลยชมซื้อแมงมันเลยพี่น้อง เก็บบอนเขา ใส่ทง
เอาเอ็ดโหลด เอาตัวนี้มา
โอ้ยตัวนี้มาอ่ะ ทางกระเพรานะเกี่ยวทางนี้ หมาเว้ย ยังนิดเดียวยังนิดเดียว ยังก็เอื้อยเฮา <laughs> ไปแม่นใส่อะไรปกตา ขนาดยามันหกเลยนี่ยังดกพี่น้อง เก็บ เก็บ
บอล
มาค้ามก็ได้ สมบืด กะสิปิดคลิปเลยเด้อพี่น้อง ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สองสาวสลอนให้เด้อพี่น้อง ไปแล้วเด้อบาย น้องชายเฮา บ่แม่นใส่แล้วงานเด็กแล้ว คิดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดเนาะ แน่ลง ยังอีกผู้หนึงผู้ น้อง ว่าสิคนหมดให้มันหมดกลางหน้าตัวนะ คนแหละแล้วก็แล้ว มาแล้วผู้หนึง ไปจบมาหนึงอะแม่ ตัวนี้ก็ ลายเติบ ย้อนขึ้นเลิศแล้วเด้อ เทิงบ่เทิงบ่โย่เทิงเฉย <laughs> พี่น้อง เกี่ยวเรื่อยๆสิคนนี่กองได้แล้ว เพียงเอิกแหละ กองบ่ได้ใหญ่เนาะกองน้อยๆ คนไปก่อนนั่นเอาไว้ เขาปลูก จะเอาสองสอบเนาะมีคนอยากได้นำปลูกเฮา ตอนนี้ก็เกี่ยวแล้วเกี่ยววังเสา ตอนนี้ก็เกี่ยววังเสา อยู่รุมก็เกี่ยววังเสา มื้ออื่น กาคนใดแหละ ไก่สิแล้วหมดแล้วยังแต่ข้างเดียวนี้ ทางนี้ก็หมดแล้วเกี่ยว ข้างนี้ยังสามไห้ แม่ง เขามันพรบ่อยากแหงบันไดเฮากับคนเลยอยากพ้นตก อันนี้เขาเจ้าพี่น้อง นี่เขากำ เขากำ จุกจุก อยู่พูนกับเขากำจุกสองจุกอยู่พูน <coughs> เกี่ยวเขาไว้เกี่ยว แต่มาสาตัวคนนี่แหละ หักคนกับแรงเดียว ก็พอปานกันนั่นแหละพี่น้อง จากผู้ใดไวจากผู้ใดสะ <coughs> กกมะขามปีนี้บ่อยากดกกกตัวนี้กกกลางค่ะดกอีหลี กกกลาง กกแคมมาช่องแคมบ่ดก โคตรฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย หน้าตะมุบลง <laughs> เกือบลง อันนี้เขาดอกคำลายตัวนี้ ตัวคนกล้องเมื่อกี้หันเขาปลาซิว นี่ดอกคำลาย สมาค้นใช้แบบนี้เลยแล้วก็ยกขึ้นใช้หัว อยู่พุ่นเขาปลาซิวยังสองไห้ ชามไห้ ฮะยังสามไห้ เขาปลาซิวแก่พุ่น เขียดเขาเขียวๆหันเขาหมู บ่แม่นของเฮาของเฮามีแต่เหลืองๆเนี่ย แต่
เป็น
คัก
ดกเติบ
สมบ่ได้ลกหญ้าออกเนาะพี่น้องกะจะมันประมาณนี้ <laughs> บ่ได้ลกหญ้าออก หาสิไปเอาตะพุ่นยันบ่หมด ตัวนี้ข้าวปลาซิว ข้าวมันจะตัวน้อยๆยาวๆขาวๆเหมือนปลาซิว ไห่ตัวนี้งาม ไก่พี่ประชา ไม่ดกเลย เอาไว้แนวเลยนี่ งาม สวยงาม อัดคลิป <laughs> อัดคลิปบลือ <laughs> เก็บฟอนเขา มันก็จะแบกไปอันนี้ ยกขึ้นที่หัว ยกขึ้นแบบนี้เลยเนาะ จะเก็บใส่แขน ขึ้นใส่หัว นี่ <laughs> หยอกหลอกกันไปเนาะ แน่วิธีเราก็จะมัดแบบนี้ มัดก็ น้องเขาเองเนาะ ตัวผู้อัดก็ซื้อติ๊กเนาะ ก็บริงามปันได้ดอกนี่แหละลูกสาวไห้สาวนาพี่น้องเอ้ย แน่เขาก็ยกขึ้นแบบนี้เลยอึ๊บแน่นะมันกับ เอาเข่ามาไว้ทางล่างเด้อค่ะเข่าไว้ทางหน้าแสบหมดเลย กองแบบนี้เลย เรียนเป็นแถว เพียงเอิกเลย ทางกลางกะเรียนใจคือกัน เห็ดเป็นวงมน จะเรียบคอท่านนี้คอเขาเองเนาะ <laughs> ใส่แบบนี้เลย ก็ใส่แบบนี้ มันอายเขามาเร็ว นี่เพียงเอิกเลย ก็จะเป็นรูปวงมนแบบนี้ เมื่อยนั่งพักผ่อน ที่เพิ่นเอาไว้เขาโคกเรียบร้อย มันจะเป็นวงมนเลย นี่ให้มันยืนอยู่สูง มึงรอบๆ ภู หินโงนภูอยู่จอมเทิง ธรรมชาติเลยพี่น้อง
อายุนี่คอยนี่คอย